ครับ พบกันอีกแล้วครับ ป๋าเหลิมคนสร้างทางครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าบริษัท MP Civil ครับ รถเพิ่งใช้งานครับ จอดไว้นานครับ นี่ครับ ปากทางนิคมครับ <laughs> คลัตช์จมครับ รถไม่ได้ใช้งานนานครับ ใส่เกียร์ก็ไม่ได้ครับ ทีนี้ออกมาก็ค้างอยู่ตรงนี้เลยครับเมื่อกี้ นี่ครับ กำลังโทรหาช่างอยู่ครับ อยู่หน้าบริษัทเนี่ยครับ ว่าจะไปย้ายรถเครื่องจักรรถบดรถยางครับ ที่ทุ่งดินลุ่มครับ สะพานวา ทุ่งหว้า สตูลครับ ร้อยครับ ไปไม่ไหวแล้วครับ จมครับ ค้างอยู่หน้าบริษัทเลยครับ เพิ่งออกมาครับ รถไม่เคยใช้นานนะ จอดเป็นปีแล้วครับ เจ้า UD เก่าของเราก็เข้าศูนย์ครับ เลยใช้คันนี้ครับ คันสำรองครับ คันใช้ประจำเอาเข้าศูนย์ครับ นี่ครับ คลัตช์ก็จม ใส่เกียร์อะไร ยัดเกียร์ก็ไม่ได้เลยครับ นี่ครับ อยู่ตรงยูเทิร์นแรกครับ ทางเข้านิคมครับ ดี ดีอยู่เลนซ้ายสุดครับ ยังไม่เข้ามาขวางเต็มลำถนนนะครับ ถ้างั้นก็ซวยครับ นี่ครับ โทรหาช่างอู่มาครับ มาตรวจเช็คดูครับ นี่ครับ เอาครับ ถนนใหญ่ครับ หน้าปากทางเข้านิคมครับ เซ็งเลยครับ เดี๋ยวเอากรวยมาตั้งก่อนครับ ติดขวางถนนเลยครับ เซ็งเลย จมแล้วครับ รถก็เยอะครับ ยูเทิร์นด้วยนะ นะครับ นายช่างบริษัทมาแล้วครับ นายช่างกำลังตรวจเช็คอยู่ครับ อยู่ที่ตะกร้าเฮ้ย อ๋อ ทางเปียกกันนะ ยับเลยอันนี้ เซ็งขี้เลย นะครับ นายช่างกำลังตรวจเช็คอยู่ครับ นี่ครับ ถอยเข้าบริษัทนะครับ นายช่างมาเช็คๆ นิดหน่อยครับ ก็เดี๋ยวถอยเข้าไปดูอาการใหม่กันครับ นะครับ หวานเจี๊ยบเลย ฤกษ์ไม่ค่อยดีครับ วันนี้ฤกษ์ไม่ค่อยดี นายช่างเช็คความพร้อมกันครับ ดูอาการกันครับ ดีไม่อยู่ถนนใหญ่ครับ ถ้าอยู่ถนนใหญ่แถวยูเทิร์นอะไรนี่สวยเลยครับ นี่ดีครับที่เพิ่งออกได้มาถึงปากทางบริษัทครับ เกือบซวยแล้วครับพี่น้อง โอ้ย รถแต่งครับ แอบรถแต่งเยอะครับ เส้นนิคมครับ สวยเลยครับแบบนี้ สวยขี้เลย จะได้ย้ายหรือเปล่าครับเนี่ย ครับ ฝากติดตามด้วยครับ ป๋าเหลิมรถสร้างทางนะครับ รถหล่อเยอะครับ ตรงนี้ครับ หกล้อก็หล่อครับ ดูครับ เป็นเรือครับ แปลงหน้าจิก้าครับ ไงดีครับ แบบนี้ จะได้หรือไม่ได้ครับ กำลังเทสระบบอยู่ครับช่างครับ แต่ไม่รู้จะได้โอเคไหมครับ นะครับ เราอยู่ดีครับ นายช่างจะว่ายังไงครับ จอดซ่อมก่อนหรือว่าใช้งานได้ครับ เช็คอาการก่อนครับ